สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำ Channel มื้อนี้พามาชมควาย แล้วก็มาเปิดราคาควายครับ คุณพ่อเพิ่นสิเอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องผู้ที่ติดตามรับชมเชือกทองคำเฮา กะมีควายดีๆ มาให้ได้ชมแล้วก็มาแบ่งปันครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวแหน่พ่อ
พ่อใหญ่คำผิว คำหิราช บ้านนามล บ้านดอนสวรรค์ หมู่ 4 ได้ซื้อควายมาไว้
อยู่อันตำบลใดพ่อ
ตำบลโคกสมบูรณ์ครับ
อำเภอ
กมลาไสย
จังหวัดใดพ่อ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ ครับ บาดนี้เบอร์โทรจำได้บ่พ่อ
เบอร์เก่าหั่นน่ะ
<laughs> เอา เดี๋ยวเบอร์โทรคุณพ่อ เดี๋ยวทางช่องจะขึ้นให้เด้อครับ พ่อมันจำบ่ได้
เพราะว่าโทรศัพท์ก็ตาย เพราะว่าโทรศัพท์
<laughs> พ่อโทรมาทีนี้ติดบ่ล่ะพ่อ
บ่ติดเลยเย็น
สิซื้อใหม่ซะก่อนเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อมันเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนเครื่องจั่งอาจสิโทรได้คือเก่า ใส่เบอร์เก่าเนาะ
ครับ ใส่เบอร์เก่า
พ่อ ควายแม่นี่ชื่อว่าหยังพ่อ
อีพารวย
ชื่อพารวย
ครับ
แม่พารวยเนาะ
ครับ
พารวยนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกว่าแสงอาทิตย์
ลูกแสงอาทิตย์
ครับ
ลูกแสงอาทิตย์ มีใบมีหลอดบ่พ่อ
มีครับ ใบมันบานอยู่เทิงหั่นน่ะ
ใบก็มีหลอดก็มีเนาะ
ครับ
ใบหลอดมี เป็นควายตัวแม่บ่พ่อ
ครับ ตัวแม่ ควายกรมปศุสัตว์เซิง กรมปศุสัตว์เซิง ควายตัวนี้
เป็นควาย เป็นลูกกลมบ่พ่อ
ลูกกรมปศุสัตว์
อ๋อ แสงอาทิตย์นี่เป็นควายกลมแม่นบ่ ครับ บาดนี้อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ย ท่านพอ 2 ปีบ่เหรอ ประมาณ 18 19 เดือนนี่ล่ะ
โอ้ ควายประมาณ 19 เดือนบ่พ่อ
ตัวนั้นเกิดก่อนมันเดือนหนึ่งตัวนั้น
สิประมาณปีปลายบ่พ่อ
ครับ ปีปลาย
ปีปลายเนาะ ก็จั่งเบิ่งอยู่ในใบเนาะ มีใบอยู่ บาดนี้อันความสูงหลายปานใดพ่อนี่
136
136 ประกันให้เลยบ่
ครับ
ความสูงนี่ 136 เด้อครับ พี่น้องครับ ตอนนี้บ่ายโมงแดดแฮงขนาดเลย เอาอันอีพ่อลองอันจูงออกแดดให้ได้ชมจักคราวแหน่พ่อ พอได้เห็นคักๆ ครับ นี่ครับ โอ้ ควาย โอ้ เต็มจึกปึกเลย พ่อกินหัวอาหารบ่พ่อนี่
บ่ ตัวนี้บ่กิน ตัวนั้นกินอยู่
ตัวนี้บ่กินหัวอาหาร
บ่ บ่กินตัวนี้ เขาก็ซื้อมา
อ๋อ พ่อจะได้มาบ่
ครับ
ควายตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อ ปีปลายติครับพ่อ ประมาณปี 9 เดือนติ
ครับ เขาก็ได้มาควายตัวนี้
สูง 136 เนาะ
ครับ
136พ่ออัน เขามีเอื้อยมีอ้ายบ่
เอื้อยมันขายไป600,000 690,000เอื้อยมัน
เอื้อยตัวนี้นะ
ครับ
เอื้อยตะกี้ก็อยู่นำพ่อนี่บ่
อยู่นี่ล่ะเอื้อยตะกี้เอื้อยตัวกี้ก็ไอ้
โอ้บาดนี้อั่นพ่อขายไป 690,000
ครับ
ตัวเอื้อยมันนี่นะ
กับลูกมัน
มันตัวใหญ่บ่พ่อเอื้อย
วันนี้ลูก148เอื้อยมัน
เอื้อยนะ
ได้ลูกหนึ่ง
ได้ลูกตัวหนึ่งสูง148เป็นตาใหญ่ส่ำเอื้อยบ่พ่อ
ครับ คิดว่าสิบ่ผิดบ่พลาดแล้วคิดว่า
ตัวนี้นะ
ตามซื้อโบกขามันใหญ่อยู่ไหม
โอ้ พ่อเบิ่งโบกขามันใหญ่แม่นบ่
โบกขาใหญ่ แต่ว่าตัวนี้ รับรองบ่เลี้ยงง่ายห้วย
ฮู้บ่พ่อ
หูบ่เคยกินบ่เคยเกิดอยู่นี่ ห้วยตัวนี้เกิดอยู่บ้านในบ้านนี่
โอ้เกิดอยู่บ้านน้ำมนต์นี่เลย
เกิดอยู่ในบ้านนี่เลย
พ่อเห็นว่ามันเกิดอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
แม่เดียวกันกับอันตัวเอื้อยนะ
แม่เลยคนกับตัวเอ๋ยตัวขายนี้
แต่ว่าบ้านนี้พ่อเดียวกันบ่ครับ
บ่พอตัวนั้นเพชรอุบล
โอ้ตัวนั้นเป็นเพชรอุบล
ตัวนั้น
ตัวนี้เป็นแสงอาทิตย์
ตัวนี้แสงอาทิตย์
เพิ่นผสมหลอดเนาะ
ผสมหลอดปศุสัตว์
นะครับให้
เราจะผูกไว้จะเอาต้นขึ้นมา
เอาบันบอกราคาซะก่อนพ่อ ราคานี่เท่าไหร่ครับเปิดไว้นี่
จะว่า 201,000อยู่บ่
201,000
ครับ
210,000
10,000
เนาะ
ต่อรองได้
คุยกันได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับคุณพ่อเพิ่นเปิดไว้ที่210,000 บาทครับเบิ้งถ่ายโอ้ควายตัวนี้กลม
เดี๋ยวล่างต้นจังหวัดก่อน
กลมดีครับ เหยียบขวดแล้วบัดนี้ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนอนขี้ตมเดี๋ยวให้พ่อเพิ่น ล้างจักบาทก่อนครับ มันสิได้สีงามๆจักหน่อย ตาควายนี่อ้วนดีครับ บ่ได้กินหัวอาหารบ่ติพ่อ
บ่ได้กินตัวนั้น
<laughs> โอ
อ้วนธรรม้ศาสตร์
ตันจือลือ 201,000ต่อรองได้ครับ ควายน้อยอยู่ควายตัวนี้ เบิ่งครับน้อยๆแต่ว่าเบิ่งข้อครับ โอ้ยข้อไหม นี่คือข้อ ข้อหนาครับ ข้อหนาข้อใหญ่ ตามถาพ่อเพิ่น ล้างควายตอนนั้นเฮาเบิ่ง เอิกบักพร้าวเบิ่ง เหยียบขี้ตมจักหน่อยเหยียบขี้ ให้เบิ่งเล็บครับ บ่มีตำหนิแม่นบ่พ่อ
บ่มีตำหนิหยังค่ะ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ โอ้ ดากกลมมีจริงเลย ควายดากกลม ควายอ้วนเนาะ
นี่
เอาบาดนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองนี่ลูกผู้ใดพ่อ
ลูกบ่เงิน
เงินใด
ครับ เงินอุทัย
เงินอุทัย
ครับ
ใบหลอดมีบ่พ่อ
มีหลอด แต่ว่าใบบ่มี <laughs> ใบผมอ่านบ่เห็นอยู่ หลอดก็เสียบ่เนี่ยไปถึงหัน
โอ้ แต่ว่าตอนซื้อมาน่ะมีอยู่
มีเบิด
โอ้ บาดนี้ได้มาแล้ว มันเป็นจั่งใด มันลมพัดบ่
จักบ่ทันหาเบิ่ง เรื่องแค่หน่อยมันหก
ตัวนี้อายุหลายปานใดพ่อเนี่ย
ย่านเป็น 2 ย่านเป็น 20 เดือนอยู่ตัวนี้ ก็ได้ใบมันได้สิว่า 2 ปี
บ่พอ 2 ปี
บ่ 20
โอ้ เดือน สูสีกันแม่นบ่ครับ
คือเรียกสีกัน เซิงใดๆ กัน
เป็นควายอยู่บ้านเฮาคือกันบ่
ควายตัวนี้ซื้อมาสารคาม
ตัวนี้ อ๋อ ได้มาจากสารคาม
ซื้อมาจากผู้กองอเนก
ฮะ
ซื้อจากผู้กองอเนกสารคาม
โอ้ คนละอเนกกับอุทัยเนาะ อันนี้ผู้กองอเนกสารคาม เบิ่งครับ โอ้ ตัวนี้ตัวยาวเนาะพ่อเนาะ
ยาวตัวนี้ ตัวนี้สั้น
ตัวนั้นสั้น สั้นอ่าง
ไอ้ตัน
ได้ตันเพิ่นนั่น นี่ครับ
ตัวนี้ได้
ตัวนี้ยาว ที่ได้หนาได้ตัน
แม่มันยาวตัวนี้
บาดนี้ผู้ใดมักยาวเอาตัวนี้บาดนี้
แม่น ไอ้มักสั้นเอาตัวนั้น
คันมักสั้นเอาตัวนั้น <laughs> สั้นยาว
เออ สั้น
มันก็เป็นธรรมดาเนาะ คันมันหนานี่มันสิสั้นจักหน่อย ค่อย
มันหนา ตัวนี้มันหนา
บาดนี้คันยาวนี่ก็ แต่ว่าก็บ่ถึงกับน้อย ท้องก็
ตัวนี้สูงกว่าตัวนั้น สูงกว่า 2 เซน
สูงเท่าใดพ่อตัวนี้
สูงกว่าตัวนี้ สูง 138 ตัวนี้
ตัวนี้ 138 ลูกเงินอุทัยบ่ติ
ลูกเงินอุทัยตัวนี้
ลูกเงินอุทัยนะครับนั่น
แม่มันสายเลือดบักเตาแม่มัน
สายเลือดใดก็พ่อ
สายเลือดบักเตาแม่มัน
เตาใดเนาะฮะ
เตาอยู่อุทัยกันน่ะ
โอ้ บักเตานี่เป็นควายอุทัยเหรอพ่อ
ควายอุทัยเบิด
ควายอุทัยครับ
เขาล่า พ่อ พอเงิน
พ่อเงินอุทัย โอ้ แม่แม่นบ่
แม่ลูก
แม่ก็เป็นสายมาทางอุทัยคือกัน
บ่ เออ สายบักเตา แม่มัน
นี่ครับ
ตั้งแต่เขาออกล่ายัง
โอ้ มันจะเขาล่าบ่ เอาบาดราคาว่าเท่าไหร่พ่อเนี่ย
จะได้ 201,000 ตัวนี้
ตัวนี้ก็ 201,000
เออ ต่อรองได้
ตัวนั้นก็ 201,000
ครับ
คันสองตัวเด้
ครับ คู่ 200,000 202,000 ต่อกันรองได้ 420,000 ไหม
สองตัว ครับ 420,000
ครับ
แต่ว่าก็เป็นราคาเปิดเนาะ
ราคาเปิด
ก็ยังคุยกันได้แม่นบ่ โอ้สองตัวสองสไตล์นะพ่อเนาะ
สองสไตล์คนละสไตล์คนละพอ
ตัวหนึ่งสูงยาว ตัวนี้
ตัน
ตันหนา
โพนดี
ขี้โพนดี <laughs> โอ้เป็นแต่ลูกคดอยู่ดีครับเนาะท้องเนาะ
โอ้ยฟันนี่ให้ลูกดีมันคือโต
เบิ่งครับเบิ่งถ่าย
นี่แม่มันเด่นผมบ่ไปเซิงบักอัน เงินพอใส่ไว้แม่มันเย็น
อยู่ไสล่ะพ่อ
แม่มันนี่เดอก
นี่บ่
เย็นนี่อยู่นี่อยู่ตรงหน้านี่ผมไปเซิงบักเงินพอใส่ไว้
แม่ตัวนี้นะ
แม่ตัวนี้
เอา
ติดเดียว2 เดือนเดียว
ก็เป็นควายพ่อกันบ่
บ่ผู้อื่นแต่ว่า
โอ้อันพาเพิ่นไป
ผมไปเซิงไว้ถ้าเกิดขายมา เขาไปขายให้ผมบ้างสิดอก
โอ้ คือคำมันออกมาพ่อสิซื้อเอา
ครับ คือลูกมันตัวนี้ล่ะ ลูกตัวนี้ผมก็ทับกับมือเลย
โอ้ย คือควายแม่นี่นี่ ลูกออกตัวใดมานี่พ่อเป็นผู้ซื้อเอาเลยบ่ โอ้บ่ธรรมดา
เรียนซื้อแม่เพิ่นบ่ขายแม่มัน
โอ้แม่เพิ่นบ่ให้
เพิ่นให้
แม่มันใหญ่บ่พ่อ
ใหญ่ตัว เพิ่นให้แต่ลูกมันสูง
สูงบ่
แม่มัน
แม่มันสูงประมาณเท่าไหร่
สูง148
แม่ตัวนี้นะ
แม่ตัวนี้
แม่ตัวแรกนี่เนาะ
แม่ตัวแดง
โอ้สูง148โอ้ยพ่อเอาอันเดี๋ยวนี้ไปผสมควายพ่อดอนแม่นบ่
เออตัวนั้นไปสมพ่อถอนพ่อรอนไว้
ไอ้บัก เจ้าเงินโพชัยเนาะ
เออเงินพ่อใส่ไว้ออกลูกว่าสิซื้อเอา
โอ้ แต่มันออกลูกมาพอจะไปซื้อเอา นี่ครับเอา
ครับ
พ่อเปิดไว้โตละเนาะคันเว้าเป็นโตนคือโตละ 210,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
ครับ
บาดนี้ สองโตนี่ 420,000
ครับ
แต่ว่าคันเอาแพ็คคู่นี่สิลดได้หลายเติบอยู่ไม่พอเนาะ
ครับครับ ดอด
พ่อนี่คือประกันตำหนิเบิดแม่นบ่
วัดบ่มีตำหนิหยัง
ตำหนิบ่มีจักโต
บ่มีจักตัว
หางบ่ดอกแม่นบ่
บ่สกถอนบ่มี
หางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอนนมสีเต้าบ่พ่อ
ครับสี่วันวัด ผมเคยถือเดียวถือควายสามนม
เป็นไงพ่อ
ขายไปมันก็ออกลูกเขาให้ได้ลูกมัน300,000 กว่าพุ่นควายสามนม
โอ้ บ่ขี้ร้ายแม่นบ่
โบ้ยบ่เสียยังเม็ด
<laughs> ขนาดสามนมอ่ะ
ครับ
ขายได้เป็น 300,000 หมดติ
ลูกมันจะเขาให้กัน301,000เจ้าเย็น แม่นเขาบ่ขายได้แม่มันสามนม
สามนมแห้งแพงบ่
แพงๆเขาบ่ขาย เขาเท่าขายหรอเขาเท่งแต่เอาแต่ลูกมัน
โอ้ยนี่ครับ ตัวนี้ได้ยาวนะพ่อเนาะ
นาวตัวนั้นสัน
ลูกเงินอุทัยเนาะ
ลูกมันตัวนั้นเบิ่งง่ายตัวนั้นเรียน
ตัวนั้นมันเป็นควายอ่างควายเต็มตัวนี้เป็นควายยาว
ไหลพูน โอ้ยเต็ม แล้วเรียกไปตัวพี่เราที่สูง
ร้อยสูง ตัวนี้สิสูงแล้วนี่
ครับ
เป็นควายร้อยสูงยาวตัวนี้ ร้อยสูงร้อยยาว
พี่ตัวนั้น บ่ทันเปิดดอกตัวนั้นตัวอันปักน้อย
โมลาใหญ่อยู่หันบอนเปิดบ่
ครับบ่
ตัวละล้าน
ครับเบิ่งลูกมันก่อน เบิ่งลูกอยากได้ลูกแม่
<laughs> ขออันผู้น้อยเพิ่นก็บ่ให้อยู่ครับ นะครับ นี่คือพ่อคำผิวนะครับ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวช่องเขาจะขึ้นให้ครับ แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์เพิ่นห่างอยู่เพิ่นกำลังสิไปซื้อใหม่ครับ เดี๋ยวหลังจากเพิ่น
ต่อไปจะเป็น
ลงเฮาลงคลิปแล้วจังลองโทรหาเพิ่นเบิ่งครับ นะครับ นี่คือควายสองตัวตัวแรกชื่อพารวยบ่พ่อตัวสองชื่อว่าหยังพ่อนะ
จอมผวน
จอมขวัญ
ครับเดิน
ตัวนี้ชื่อจอมขวัญนะครับ ลูกเงินอุทัยนี่ชื่อจอมขวัญ
พารวยลูกบก แสงอาทิตย์
เนี่ยตัวนี้คือจอมขวัญ ตัวนี้จอมขวัญครับ
ครับ
จอมขวัญ210,000ตัวนี้พารวย210,000ความสูงกับใกล้เคียงกัน อายุใกล้เคียงกันครับ ราคาซ้ำกันเลย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวดีทั้งสองตัวแล้วครับ จังมาเบิงเอา จังมาเบิงเพิ่นอยู่บ้านนามน ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยู่ตีนวัดสะแคนน้ำมนต์มองเถอะขอคุย
อยู่ตีนวัดบ่ว่า
ครับตีนวัด
ตีนวัดสะแค้นเนาะ
ครับเข้มกศน
เทียมกันครับกศน
ครับ
บ้านนามนโอ้ยอันนี้แม่นี่เต็มดีครับนี่ เอาครับ
แต่แปะได้เอามา
โอ้บ้านนี้มาหนาพี่บ่พ่อ
หน่อย มันมาหนาอยู่นี่เดือนก็วัวเอามา
ครับเดี๋ยวก่อนจบนะครับพี่น้องก่อนจบคลิป พาไปชมควายเงินล้านที่พ่อมันซื้อมาตัวละล้าน
เฮ้ย
แล้วก็ออกลูกแล้วตอนนี้ออกลูกกับ พ่อเงินอุทัยเป็นตัวผู้ เดี๋ยวไปชมในคอกได้ก็ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง โอ้ เห็นกล่องยางใส่เลย นี่ครับตัวนี้เป็นลูกของเงินอุทัยครับ เงินอุทัย คลอดอยู่ช่วงเดือนกุมภาครับ ช่วงเดือนกุมคลอดตอนเดือนกุมภา แม่ครับ แม่เป็นควายมูลาครับ แม่สูง157บ่พ่อ
158จิน
เดี๋ยวนี้ขึ้นร้อย
เฮ้ยถึง 60บุ ก็
โอ้
แทกรุนเนาะแต่ที่มัน58
โอ้158 บุรุษเนาะ
ครับ ครับ
นี่ควายตัวนี้
ทับเมื่อเช้านี่
เมื่อเช้าผสมบ่พ่อ
ครับชมเมื่อเช้านี่
ผสมกับตัวใดครับเนี่ย
ไม่
เจ้าไม้
ครับ
ไม้เขาใหญ่นะ
ครับ
ไอ้ควายตัวแม่นี่เป็นลูกของเบิ่มแม่นบ่
ลูกเบิ่มแต่แม่ไปจับ
ลูกเบิ่ม แม่เป็นจับ
ครับเป็นจับนอก
ส่วนพ่อนี่คือเป็นเบิ่มพันล้าน
เบิ่ม ครับ
นี่ลูกตัวที่แรกเลยบ่พ่อนี่
ลูกแรก
ลูกตัวที่แรกครับเบิ่ง
ลูกสูงเม็ด
ใหญ่
7 เส้นลูกมันเย็น
ตอนนี้เมตร 7 เซน
ครับลูกค่อยสาม
มันออกมื้อใดก็พอนี่
เลย3 เดือนนี่
ได้3 เดือนเนาะ
ครับเดือนมีนาวันที่ 17บนออก
เป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกผู้ ขออยู่เพิ่นบ่ให้
เออเฮ็ดหยังเย็นมันบ่เฮ็ดหยังดอก
หวงลูก เพิ่นหวงลูกกันแล้ว โอ้แม่นี่ซื้อมาล้านหนึ่งแล้วบ่พ่อ
เออหาด้านจะบาทหนึง
ขาดล้านอยู่บาทหนึ่งเนาะ
แต่ว่าบ่ขายดอกเขามาให้หลายบาทยังบ่ทันขาย
เก้า เขาให้กำไรแน่แล้วบ่พ่อ
ให้400,000บ่ยังบ่ทันขาย
กำไรนะ
จากใกล้ลูกตัวแม่มันก่อน
ป๊าดพ่อมีผู้มาให้ ได้กำไร400,000แล้ว
แล้วบ่ขาย
แม่กับลูกบ่
แม่กับลูก มันเต็มดีไหม
เออ ลูกเป็นไทยเลยบ่พ่อ
ลูกไทยเลยกล้วยอันนี้เทิงไทยออกไทย บ่เป็นหยังกล้วยอันนี้
เบิ่งคอครับเบิ่งคอ ตาลูกเป็นตาหูดีเนาะ
เว้ยปล่อยออกมาเขาป่าหญ้าไปเลยจังว่าออกมา นั่นมาเสามันไปทั่วที่มันออกมามันบ่อยู่ มันอยากไปทงว่าเลยทับแม่เลยบอกไปทง
เออครับเบิ่งครับพี่น้อง ไปตอนนี้ร้อยบ่หลุด158ติพ่อ
เว้ยก็สิ160มันบ่แทกตะลนน่ะตั้งแต่เพิ่นว่าจะไปประกวดมันน่าเลี้ยงพุ่นเจ้าของเก่าเพิ่นมาแทก
เดี๋ยวไปบ่
บ่มันลูกตัวนี้มันบ่อยู่
อ๋อ
มันจะไปทั่วทีบ
ลูกมัน
นานนาน
อืม
เดี๋ยวเงินอุทัยมาข้อมาก่อน ลูกเงินอุทัย
โอ้เงินไทยในข้อมากบ่พ่อ
คอมาก่อน ครับตัวนี้มันกระทัดหลังมันเต็มหมด มันจะบ่คือกันกับมันลูกตัวอื่น แต่เบิ่มได้นา เบิ่ม
อืม โอ้ ไว้แม่น หนาสูงใหญ่ ว่าซื้อมาแพงล้านหนึ่งติ
เออซื้ออันหนึ่ง
เอาไปมา
ก็เลยสิบ่แพง
เป็นบ่แพงในบ้านพ่อเนาะ
บ่ แต่มันเป็นให้7-8 เดือนกับตัวเดียวก็ได้กันแล้ว ตัวนี้
ตัวนี้สิ
มันเป็นให้
ทั้งเปรียบเทียบบ่
เออนั่งไปเรียบเสียบ
เออ เบิ่งครับ อันนี้โชว์แล้วครับบ่ได้เปิดเด้อครับตอนนี้ เอาไปทางพุ่นแล้วมันเฮาเห็นถ่ายแล้วเบิ่งถ่ายครับ โอ้ลูกสองลูกสามไปจั่งสิใหญ่เด้พ่อเนาะ
คาดว่าสิ165เนี่ยสูงสุด
คาดว่าแม่นบ่
คาดว่า
น้ำนมดีบ่พ่อ
เว้ย สิว่าแต่ตุเขากับลูกมันบ่อยากกินพอหรอ ก็เลย
ขาวจานผ่านบ่
ก็ว่าจะได้ห้วยสายนี่ล่ะ
เหี้ยดินบ่
เนี่ยที่มันของนั้น
เหี้ยดินขาวจานผ่านบ่
มันเหียมันเหยียบคือว่ามันเหียอยู่บางหนึ่งหัน
อืม นะ ก็เปิดสองโตเลยครับพี่น้องเปิดสองโต
เปิด
แล้วก็อันนี้หาพี่น้องอยากมาเล่นมาเบิ่งก็จั่งมาเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นบ่ได้เปิดครับ แม่ลูกงามแฮง งัวใหญ่ ลูกออกมานี่เป็นไทยร้อยเลยเนาะ
ไทยร้อย เป็นไทย ควายอันนี้เชิงไทย ออกไทย น้องมันบักเบิ่ม มันชนะเอาประกวดที่หนึ่งอยู่นี่ดิ อยู่อันนาเลียงนี่ บักเบิ่ม น้องมันเด่น
น้องตัวนี้
น้องตัวนี้ น้องอีทองคำ อีเดือนเพ็ญ
ครับ นะ ก็เอาส่ำนี้แล้วก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพ่อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ